ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ สืบๆกันมา ยามเช้าเช้าวันนี้นะครับ ก็ผุดขึ้นมาในใจในเรื่องการให้คือความสำเร็จ ทุกประการ หรือความสำเร็จ เกิดจากการให้ นั่นเองตามที่ มีความรู้สึกขึ้นขณะที่ ตื่นยามเช้าแล้วก็น้อมสิ่งแวดล้อม ต่างๆเพื่อจะน้อมเข้าหาตัวเองในเรื่องชีวิต ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติพัฒนาตนพัฒนาสังคม นะครับแล้วก็พัฒนาใจ ได้หลายส่วน ที่ <coughs> ที่เราต้องนำมาพูดจากันนั้น ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น มีความเชื่อแล้วก็มีการกระทำให้เข้าถึงความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับ ทุกๆส่วนเนี่ยนะครับจะต้องเริ่ม การฝึกอบรมตัวเองนะครับ ฝึกตั้งแต่ภายนอกฝึกตั้งแต่ภายใน แล้วก็ฝึกการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับจนกระทั่งเรา มีความเข้าใจแล้วก็มีการเข้าถึง เรื่องราวของการ เอ่อเขาเรียกความสำเร็จต่างๆความสำเร็จในชีวิตนั้น เท่าที่เรามีโอกาสพิจารณากัน ในแนวทางพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะมีการเทียบ นะครับเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลให้ ชีวิตของเรามีสภาพ ความมั่นคงแล้วก็มีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องน้อมทานศีลสมาธิปัญญา เป็นแนวทางอยู่เสมอ ในสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังตัวเองนะครับใส่ใจเข้าไปเบื้องต้นก็คือเรื่องความกตัญญูมีศีลธรรม นะครับแล้วก็ยึดหลักประเพณี ประเพณีที่เราเป็นสังคมนะครับ ก็ต้องยึดหลักเอาไว้เพื่อจะให้เกิดการสอดคล้องไม่ขัดแย้งต่อกัน นะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนชีวิตของเรา ให้มีความสำเร็จในพื้นฐานเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต ความสำเร็จภายนอกก็ปัจจัยสี่ ที่เราสามารถดำรงชีพ ใช้ชีวิตของเรามีรูปแบบ ในการให้อาหารการทำการใช้ที่อยู่อาศัย การที่เราบูรณะที่อยู่อาศัย นะครับการที่เรา พิจารณาเรื่อง เครื่องนุ่งห่มของเราหรือสังคมที่เราสามารถบอกกล่าวชี้นำได้ นะครับยารักษาโรคก็เช่นกันที่เราจะต้องมีการ พิจารณาว่าควรเหมาะ กับวิถีชาวโลกตั้งแต่อดีตแล้วก็ถึงปัจจุบันกาล สิ่งที่เราต้องมีการน้อมปัจจัยสี่อย่างนี้ก็หมายถึงการกระทำของเรา นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยภายนอกแล้วก็ภายใน ถ้าเรามีโอกาสที่ดีนะครับเราน้อม ความเป็นจริงของชีวิตเราณปัจจุบันกาล เราจะทำให้เกิดความสำเร็จนะดีกว่าที่เราได้มีชีวิตเบื้องต้นท่ามกลางนะครับ นั้นเราก็จะต้องน้อมสิ่งที่เราปัจจัยแรก ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยประกอบเบื้องต้นคืออาหาร การที่เราจะพิจารณาอาหารนั้นให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ นะครับเป็นรูปแบบของการรักษาของการผลิต ของการที่เราจะเอื้อเฟื้อเกื้อกูล นะครับตนและคนอื่นหรือคนรอบข้างของเรา นะครับเหล่านี้ก็คือเรียกว่าการฝึกการน้อมการพิจารณาในการให้ นะครับคิดจะให้อาหารตนให้อาหารผู้อื่น นะครับ ให้มีคุณภาพให้เกิดความสุขกันอย่างไร อย่างนี้เขาเรียกก็เสริมไปด้วยทานการให้เช่นกัน นะครับไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง ปราณีตเป็นพิเศษมากกว่าตามเป็นความเป็นจริงที่เรา สามารถที่จะกระทำได้ เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการให้หรือเรียกสร้างทาน นะครับจากความคิดจากการกระทำ จากการหยิบยื่นสู่ความสำเร็จต่างๆ ก็เป็นการสอนตัวเองนะครับจากนั้นเราก็ไปดูเรื่อง ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่อง เครื่องนุ่งห่มที่เราจะต้อง พิจารณาชีวิต ก็คือเสื้อผ้าอาภรณ์ นะครับ ที่อยู่อาศัยเหล่านี้ นะฮะต้องดูว่าเราสามารถผลิตได้ไหมเรื่องเครื่องเอ่อนุ่งห่มของเรา ถ้าเราสามารถผลิตหรือคิดอ่าน หรือดำเนินกิจกรรมเหล่านี้เอื้อเฟื้อแบ่งปันตน แบ่งปันผู้อื่นได้หรือไม่ จากการผลิตเองหรือจากการ แต่ต้องซื้อหามาแล้วก็แบ่งปัน นะครับให้เกิดความรู้สึกพอดีพอควร กับชีวิตตนชีวิตท่าน นะครับสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องน้อมสู่การพิจารณาอย่างนี้ ในการคิดจะให้อะไร นะครับในเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม เขาเรียกเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะครับทีนี้ที่อยู่อาศัยนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องน้อม มาสู่การอยู่ณปัจจุบันให้เกิดความปลอดภัยกันแดด กันฝน นะครับ กันสิ่งที่ เบียดเบียนกันเป็นหมู่สัตว์ทั้งหลายหรือหมู่ที่ อยู่ประจำต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็ต้องมี การคุ้มครองให้ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆในปัจจัยสี่ก็คือยารักษาโรค เป็นส่วนที่เราต้องควบคู่กับเรื่องอาหาร นะครับ เราจะรับประทานอาหารก็หมายถึงเราสร้างยา ให้เกิดคุณภาพต่อร่างกายของเราไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การน้อมการให้ นะครับหมายถึงปัจจัยสี่เป็นพื้นฐานของการกระทำ เพื่อจะมีการฝึกฝนตนเองสู่ความสำเร็จต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่เราคิดจากการที่เราได้กระทำ แล้วก็มีการประเมินผลของตัวเราเองกัน ความกล้าหาญความกตัญญูความอ่อนน้อม แล้วก็มีการพิจารณาถึงการให้ นะครับ โลกเขาก็เข้าใจการให้ก็ทำให้เกิดหมู่มิตรสหายมาก นะครับแต่สิ่งที่เราต้องให้หมายต้องให้ตนให้ผู้อื่นให้การเอื้อเฟื้อ ให้การแบ่งปันกันนั้น ก็ด้วยเหตุอันเหมาะสมอันควร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการพัฒนาจิตใจของเราและเข้าหลักเกณฑ์ในกระแสพระธรรมนั้น ก็ต้องมีการระลึกมีการพิจารณาเหตุต่างๆที่เราใช้ชีวิต ควบคู่กันไป นะครับเพราะฉะนั้นทานการให้ จะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่อง กัลยาณมิตร แล้วก็มีสังคมอันอบอุ่นก็คือเรื่องภายในบ้านภายในครองเรือนด้วยกัน ภายในสังคมที่เราได้เกี่ยวข้องกัน ก็จะมีหมู่มิตรสหาย นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการให้เนี่ยเป็นพื้นฐานวัตถุปัจจัย แล้วก็พื้นฐานการเอ่อเขาเรียก เข้าไปถึงใจในการที่จะดูแลให้เกิดความสุขเห็นไหม นี่แหละการให้ที่ลึกซึ้งก็คือการให้ชีวิต เป็นกำลังใจให้เกิดความสุขความรักความสามัคคี แล้วการเขาเรียกให้ความปลอดภัยซึ่งกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาส นะครับได้ทบทวนได้เรียนรู้ถึงความสำเร็จของตนนั้น ก็จะน้อมด้วยหลักปัจจัยสี่นะครับแล้วก็ระลึกเป็นพื้นฐานของการสร้างกุศลก็คือการให้ นะครับ เป็นแนวทางของการสร้างทานรักษาศีล ทีนี้การให้เนี่ยบางทียังไม่ได้ถึงการรักษาศีลก็จริง แต่เป็นเรื่องที่จะนำทางฝึกฝนตนเองให้เกิดความชำนาญ ให้เกิดความรู้สึกเอื้อเฟื้อเข้าถึงจิตถึงใจตัวเอง นะครับ การให้เป็นเบื้องต้นนั้นก็คือความปรารถนาดีแล้วมีผลทางใจกับเรา เราหวังผลทางใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นให้แล้วก็อยากหวังผล ความดีงามที่เราสั่งสมตนเอง นะครับ แต่จริงๆแล้วการที่สั่งสมความ การให้และอยากให้เกิดความดีงามในใจตนเองนั้น ถ้าเราจะพิจารณาจริงๆเนี่ยก็มีความรู้สึกอยาก อยากได้เกิดความดี คำว่าอยากได้เกิดความดีอย่างนี้เป็นความรู้สึกหรือเป็นกิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเรามีการพิจารณาเนี่ยนะครับ แต่ผู้พูดเองก็ได้มีการพูดจากันอยู่แต่ตั้งแต่อดีตมา เพราะการที่เราอยากจะดีก็เป็นกิเลสฝ่ายดี เพราะนั้นการที่เรามีโอกาสนะ กระทำภารกิจในการให้ต่างๆในเรื่องปัจจัยสี่นั้น เราจะเห็นว่าเป็นผลทำให้จิตใจของเราเกิดความเป็นปกติ ในการที่เจริญกุศลจนกระทั่งเบาสบาย นะครับยิ่งให้ยิ่งเบายิ่งให้ยิ่งสบายยิ่งให้ยิ่งเบิกบาน และเข้าใจการตรวจสอบชีวิตของเราอย่างพอเพียงแล้วก็พอดี นะครับ น้อมเหตุต่างๆเนี่ยปัจจัยสี่ภายนอก อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ก็เป็นการพิจารณาธรรมไปในตัว นะครับ ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน เราประเมินไม่ได้เหมือนกันนะครับ พอเราเรียนรู้ในการให้ให้ตนให้สิ่งรอบข้างให้ครอบครัว ให้คุณพ่อคุณแม่ให้การตอบแทนต่างๆนะศูนย์ใจของเราก็เป็นเรื่องการทนุบำรุงพุทธศาสนาเพื่อจะนำทางชีวิต ของเราให้เกิดการเบาสบาย นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่มีการฝึกนะครับไม่มีการพิจารณาไปด้วย เราจะไม่เข้าใจนะครับเพราะจิตใจของเรามุ่งไปสู่สิ่งภายนอก ด้วยความอยากจะได้บุญได้กุศลทางเดียว แต่ด้วยความรู้สึกตามประสบการณ์ผู้พูดเองนั้นได้ดำเนินชีวิตได้ใช้ชีวิต มาจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิต เราจะต้องน้อมสิ่งที่อยู่กับเราณปัจจุบันกาลไปสู่สิ่งภายนอก เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจก็คือวัดวาอารามต่างๆ แต่ศูนย์ที่มีการอบรมศูนย์ที่มีการสมาทานศีล ในศูนย์วัดวาอารามที่มีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาเข้าถึงจิตถึงใจ ได้ฟังเทศน์ได้ฟังธรรม ได้มีการพัฒนาสู่การสร้างทานอย่างไรให้เกิดคุณงามความดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะคิดถึงการให้ นะทานนั้น หมายต้องมีการพิจารณาไปด้วย ว่าสิ่งที่เรากระทำหรือเราสร้างทานนั้นเราเอ่อเขาเรียกเกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่ ถ้าเรามีความบริสุทธิ์เนี่ยนะครับ กุศลก็เกิดขึ้น นะครับ จะเมฆจะมากจะน้อยเนี่ยไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ แต่การที่เรา มี ความตั้งใจที่ดีงามในการให้ นะครับหมายถึงการประกอบสัมมาชีพไปด้วยนะครับ การที่เราพูดการที่เรากระทำการที่เรามีเนื้อหาของความตั้งอกตั้งใจที่จะให้อะไรตน ที่จะให้อะไรท่าน ที่จะให้หมู่สังคมต่างๆนั้นมีชีวิต นะเจริญแล้วก็ปลอดภัย พร้อมทั้ง มีการใช้หลักเกณฑ์ในศีลธรรมเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมกันมากน้อย แค่ไหนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตามที่เรา ประเมินผลจากการให้ต่างๆนั้น นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจทีเดียวในเรื่อง ประสบการณ์ของชีวิต การที่เราฝึกการให้เนี่ยนะฮะ หรือการสร้างทานเนี่ย เราต้องน้อมปัจจัยสี่นะครับอาหารที่อยู่อาศัยหรือเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค นะครับเหล่านี้เป็นปัจจัยในการประคับประคองชีวิตเพื่อจะนำทางของเราให้เกิดความสำเร็จทั้งภายนอก ทั้งภายใน นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยชีวิตมนุษย์เราสังเกต การใช้ชีวิตจะต้องคำนึงอยู่ปัจจัยสี่นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ในการงานด้วยความชอบของเรา นะครับการชอบมาถึงต้องมีศีลธรรมนะครับมุ่งมั่นหรือไม่เอาใจใส่หรือเปล่า ตรงต่อหน้าที่ที่เรามีหน้าที่หรือไม่ นะไม่ใช่เรามีแต่ตัวตนของเราอย่างเดียว นะครับไม่มีเห็นไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งที่เรากระทำเหล่านั้น เกิดคุณเกิดประโยชน์ในสังคมในตนเองหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราใช้หลักพระธรรมคำสอนเราจะเดินทางไปด้วยความสำเร็จ มีการไต่ตองจะไม่ใช้วัตถุปัจจัยนำหน้า เราจะใช้สิ่งที่ควบคู่กันไปนั้น พิจารณาไป ให้เกิดความพอดีนะครับแล้วก็เกิดความบริสุทธิ์ ในการที่จะเคลื่อนไหวในการกระทำนะต่อกันและกัน นะครับ นั้น จะเห็นว่านี่คือเรายกขึ้นมาในเรื่อง ปัจจัยสี่ภายนอกในการให้ นะครับแต่ถามว่าทำไมเมื่อให้อย่างนี้ จะเข้าถึง ภายในได้อย่างไร ทีนี้ต้องมาพูดกันเรื่องการฝึกอย่างนี้เรามีการน้อมระลึกกายวาจาใจของเราหรือเปล่า ถ้าเรามีการระลึกทางกายทางวาจาทางใจ มีการกระทำควบคู่กันไป ก็จะเราก็จะสามารถเปลี่ยนและก็เข้าถึงตัวเอง ในการใช้ชีวิตในข้อเนื้อหาของการสร้างทานการให้ นะสู่ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ยินได้ฟังกันเนี่ยนะครับการดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านมีชีวิต นะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกใส่ใจเข้าไปนั่นแหละครับจึงเรียกว่าการให้ที่สมบูรณ์ นะครับไม่ใช่หมายถึงเรากระทำไปด้วยความเป็นหน้าที่ นะสักแต่ว่าทำทำไม่ได้ใส่ใจก็ทำให้เกิด เขาเรียกไม่สมบูรณ์จากการให้ ไม่เกิดบารมีไม่ได้เกิดความก้าวหน้า นะครับสิ่งที่เป็นหน้าที่นั้นก็คือหน้าที่ถ้าเรายังรู้สึกละอายต่อบาป หรือการ ระลึกถึงความกตัญญูเนี่ยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมีการพัฒนาให้ยิ่งขึ้นก็ใส่ใจนะครับเอาใจเข้าไปเจริญกุศลสิ่งที่เราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขการรักษาความดีต่างๆเป็นชั้นๆไป นะครับแต่ความสำเร็จในการดำเนินชีวิตพื้นฐานเนี่ยเกิดจากการให้นะครับ ให้ภายนอกให้ภายใน ให้ความสุขตนความสุขท่านให้ความถูกต้องตน แล้วก็ความถูกต้องต่อท่าน นะครับเพราะฉะนั้นจะพูดจะกระทำ จะมีสาระต่างๆในการเอื้อเฟื้อ ในเหตุของปัจจัยสี่ต่อตนนั้น อาหารที่มีประโยชน์ที่อยู่อาศัย ที่มีความปลอดภัย เครื่องนุ่งห่มที่พอควรพอดี นะครับส่วนยารักษาโรคก็เป็นเรื่องอาหารบริโภค นะครับที่พอควรกับเหตุการณ์ของการดำเนินชีวิต ของมวลมนุษยชาติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสนะครับ ดำเนินชีวิตนะครับด้วยความพอดี นะครับด้วยความสำเร็จนั้นต้องน้อม เราจะพูดว่าสิ่งที่เรา ชีวิตเนี่ย นะครับ ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นความฝันของคนของมนุษยชาติ จะบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อย อะไรก็ตาม ถ้าเราคิดสู่การให้เนี่ยให้ใคร เราพัฒนาเนี่ยครับ เราต้องดูว่าการพัฒนาปัจจัยสี่ในการให้เนี่ย ให้อาหารเราเป็นผู้ให้หรือไม่ ได้คิดจะให้หรือเปล่า ได้คิดจะกระทำหรือไม่นี่ก็มีการวนเวียนตรวจสอบในการให้ของเรา นะครับให้ให้ตนให้ให้บุคคลรอบข้าง ให้สังคมสาธารณะ เราก็จะดูส่วนนี้เป็นพื้นฐานของชีวิต คิดจะให้หรือไม่ ถ้าคิดจะให้เราก็จะได้กุศลส่วนนี้ ก็สู่ความสำเร็จมีหมู่มิตรหมู่ญาติหมู่สังคมและลึกหากัน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยสี่ต่อมาเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็แบ่งปันเอื้อเฟื้อ สมัยอดีตเราขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกัน นะครับปะกันแล้วปะกันอีกนั่นแหละครับแต่สมัยใหม่เหลือเฟือ ฟุ่มเฟือยกันนะครับ ก็มีโอกาสได้เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันตามเหตุตามควร นั่นคือการฝึกนะครับ จากนั้นเราก็ดูที่อยู่อาศัย เราสามารถที่จะทนุบำรุงสร้างสรรค์ที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับเรา เพื่อจะใช้ชีวิต ในเหตุปัจจัยสี่ในการให้ของเรา ถ้าว่าเราไม่มีรูปธรรมเนี่ยนะครับ อย่างไรก็เราก็ไม่เบิกบานเท่าที่ควร บางทีชีวิตหนึ่งเนี่ยเหตุต่างๆที่เราคิดจะให้ นะครับอาหารก็ไม่มีโอกาสจะได้ให้ นะครับให้ตนนั่นแหละครับให้คนคนรอบข้าง เครื่องนุ่งห่ม ก็ไม่มีโอกาสจะให้ นะครับเพราะเราไม่ได้คิดจะให้นะครับ เพราะอันดับที่สามเนี่ยที่อยู่อาศัยการทนุบำรุงการร่วมมือ การมีจิตอาสาการที่จะส่งเสริมการพัฒนาเหล่านี้ ก็ไม่มี หรือจะอย่างเงี้ยก็ทำให้เราขาดหมดโอกาสในหมู่คณะหมู่สังคมที่จะเห็นฝีไม้ลายมือของเรา นะครับ ก็ความสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้นง่ายนะครับมีแต่เรื่องจะ ที่เราเพ้อฝันไปเฉยๆ นะครับอยากอยากกินอยากใช้อยากมีอยากเป็นเท่านั้นเอง ไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้กันในเรื่องสิ่งที่เกิดคุณเกิดประโยชน์ ในการให้สู่ความสำเร็จกันนะครับเป็นพื้นฐานต้นๆเลย นะครับก็พอสมควรกับเวลายามเช้านะครับก็วันหน้าวันหลังก็มาเล่าสู่กันฟัง ต่อไปนะฮะขอนอบน้อม คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ คุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ